ให้ลง ลงแล้วก็รอขึ้นรถคันต่อไปครับรถเราจะออกทุกๆ15
เราไม่รอ
นาที
ก็เดี๋ยวเราลงเดินที่เก่าแล้วเราก็เดินเวีย
ขึ้นรถเราได้ทุกคันทุกขบวน
นหนึ่งรอบ
ลงได้ทุกจุดครับ5 จุดครับ
ห้าจุดเขาจะจอดให้
ก็ไม่ไงไม่นั่งเวียนก่อนมันมีอะไรหนึ่งรอบ
ลง อืมอืม
ที่รัก ไอ้หน้าลิงไอ้หน้าลิงดูมัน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 ทำดูมันทำ ดูมันทำ
อืมสวย
อ่ะฮะก็เนี่ยเขาแสดงดนตรีอะไรตรงนั้น
หอคำ หอคำหลวงเหรอ
ไม่รู้
ใช่
ก็
ขึ้นตามจุดจอด มาเลยครับมาเลย
หอคำหลวงอ่ะตัวเอง
ข้างบนนู่นพระธาตุนู่น
น้องคนไอ้น้องคนนี้ก็ได้แฟนได้กิ๊กแก่เหมือนกันเนาะน้องเสื้อเขียวเนี่ย
แฟนใครแก่
กิ๊กเขาก็แก่เหมือนกันเนาะมีเมียแล้วไอ้ผู้ชายคนเนี้ย ดูก็รู้
จุดจอดที่หนึ่งของเราครับเป็นสวน
รู้ยังไง
ดูคนมีอายุแล้ว
นานาชาติ
เอ้า
ก็มาเทียบกับแฟน กิ๊กเขา
นี่สวนภูฐาน ชัวร์เลย
อืม
อันนี้ทำแบบสวนหลวงร.9เลยนะเนี่ย ประเทศเบลเยียมให้ข้างในอยู่ข้างในลึกกว่าสวยว่ะ
ไม่เลยร้อนเลย จ้ะจ้ะจ้ะโอเคนะ
แล้วนี่กิ๊กเหรอ
น่าจะใช่
ตอนน้อยพรุ่งนี้จะชุดหนึ่ง
กิ๊กคือมีเมียอยู่แล้วที่กรุงเทพอย่างนั้นเหรอ
เชียงใหม่ฮะแล้ว จะสนุกนะ
โอ้ยอันเนี้ยอะไรอ่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวมาดู
หนาวเลย
ประเทศเนปาลเนปาลเนปาล
นี่ช้างช้าง
ไหว้ใช่ไหม
อันนี้อินเดียอินตู้
อินเดีย
นี่บ้านกลมๆของอาจารย์ก็มีเห็นไหมป่ะนั่นน่ะบ้านกลมๆนั่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวไปดู
ต่างประเทศ
โอ้สนุกว่ะ เนี่ยเราเดินนั่งรถหนึ่งรอบ
โอ้แดนเนี่ยสวย
ไอ้ไม้มันสวย
นี่สวนโครงการหลวง
ที่สวยฟ้าเราก็ได้ขึ้นรถเราก็ต้องไหว้สวยโอเคนะ ถ่ายรูป
อ๋ออันนี้พืชสวนโลกเธอเคยมาไหม
มาสิ
เหรอคนเยอะไหม
เยอะมาก
เหรอเราไม่เนี่ยเรา
จัดแบบแสงสีเสียงต้องมากลางคืน
อ๋อนี่ฮง
ซ้ายมือนี่ตอนนี้ดอกทิวลิปเรามาแล้วครับ
นี่ทิวลิป
ทิวลิปกับดอกลิลลี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวมาถ่ายดิ
นี่ไง ใช่แล้วเดี๋ยวเราเดินมา เรามาก่อนงานหนึ่งวันใช้ได้
ไปเราเดินมานี่
อยู่แค่นี้เองนะคนกรุงเทพจ๋าทิวลิปเขามีแค่นี้เองนะจ๊ะที่รัก ไม่ได้มากเลย
จุดจอดที่สองครับหอคำหลวง ขึ้นชมด้านบนได้ครับหอคำหลวง
นี่อะไรเนี่ย ยางพาอู้ใต้ลมพระบารมีเมื่อไหร่วะ ยางพารา กูอยู่ปักใต้กูไม่รู้เรื่องเลยว่ะ ฮะ
นี่เหรออยู่ปากใต้
ไม่ มันใต้ร่มบารมีตรงไหนวะปักใต้อ่ะ
อยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อยู่ปากใต้ไม่ใช่อยากเป็นคนใต้เหรอ
คนตายคนตาย
อยากเป็นคนใต้เหรอ
คนตาย
แต่ว่าเป็นปีแรก
ต้องไปตายอยู่เกาะงั้นเลยเหรอ อีกหน่อย
พูดใต้ได้กี่คำอ่ะ
ฉันแรงได้ใส่แรงไม่ได้พี่แต่ไม่ค่อยได้แรง
ขวามือนี่เป็นสวนไทยครับ
นี่เหรอ
มีอะไรอ่ะสวนไทย
ยักษ์ทำไมเป็นซุปเปอร์แมนวะ
เออ tropical
อ๋อมีฮะมีนี่ไง มีหมา
ขวามือจะเป็นเวที
ดนตรี
วัฒนธรรมนะครับ
ต้องมาเที่ยวกลางคืนเหรอเวลา
สวยแสงสีเสียงแบบ
อ๋อตอนมีงานใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เปิดถึงกี่โมงอ่ะ
กลางคืน
จุดที่
อ๋อเหรอ
เรือนร่มไม้ครับ
เรือนอะไรนะ
เรือนร่มไม้
เออนี่ต้องมาดู
ดูอะไรอ่ะ
เนี่ยดูกล้วยไม้ข้างใน
นี่เหรอ
นี่ไงกล้วยไม้นั่นน่ะเห็นไหม นั่นน่ะกล้วยไม้ ก็เรามาดูไงมันมีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญ เนี่ยมีจุดชมวิวสกายวอล์กด้วย เนี่ยดีนะ มีนู่นนี่เยอะแยะดี
ซ้ายมือมังกรครับ
สกายวอล์กอะไร
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
มังกรอะไร
อ๋อนี่ไงมังกือเนี่ย เนี่ยมังกือเออไม้ดัด
เอ้า ทำไมไม่บอกว่าไม้ดัด เนาะ สวนมังกรอ๋อนี่แก้วมังกร
这是
ผลไม้ไง
I know That's right, dragon fruit. อ่าฮะ dragon fruit.
ยังไม่มีนั่นนะ
นี่สวนองุ่นเจ้า Chiang Mai ปลูกองุ่นได้ด้วยกับเจ้า เฮ้ย
อืม
นี่เดินข้างในนี่ลึกนะเนี่ย
ลึกดิใครจะเดินไหว
เออเขาถึงให้ขี่รถเครื่องไงไอ้รถจักรยานอ่ะ
ขี่รถเครื่องเขาก็ไม่ให้เข้า
รถจักรยานไงชั่วโมงละ20
เออ
บาท เนี่ยโดมไม้เขตร้อนนี่มาอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
แต่ถ้าเชียงใหม่ไม่มีที่แบบ เต็มที่มัน อย่างเงี้ย ได้เลยยัง อาจจะ
ข้างในนี่ไม่มีคนเลย
สวนบัว
อ่าฮะ ไหน
นี่
หันหน้ามาหน่อย
สวนบัว
สภาพผมก็ แต่ก็ได้เสมอ
สวนไทย
ไอ้นี่เดี๋ยวคืนนี้ก็จะถ่าย ถ้าเข้าไม่ได้นะ เข้าในสวนถ้าเข้าไม่ได้
ที่เรามาเมื่อกี้
ฮะ ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เนาะไม่เห็นมันทำ
บ่ใจเจ้า
นึกว่ามันเตรียม
นี่ส้วมอยู่นี่เจ้า มาตั้งนานเพิ่งเห็นส้วมแห่งแรกอะเจ้าสองที่แล้วเจ้า
ว่าจุดจอดเรือนไทยสี่ภาค ขึ้นชมได้ทุกภาคทุกหลังครับ จุดจอดที่สี่ครับ
บ้าอะไร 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 บ้าอะไรว่ามาบ้าอะไร ต้องมากัดเขาเลย
ส่วนก้อนไส้
ไอ้หอแต๋วแตก หอแต๋วแตกหอแต๋วแตก
เขาก็จะ ได้เกิด คืนนี้แหละอะไร
เอานี่ผ่านมาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ
เนี่ยรอบแล้วเขาจะเราจะไปลงตรงไหนเนี่ยผ่านมาแล้ว
เขานี่เวียนนี่เวียนนี่ เขาเวียนเข้านี่
อืม
ข้างหน้าก็เป็นชุมชนที่5
ลงนี้นะ
เรือนกล้วยไม้
บ้าเหรอ
ลงนี้ ก็เดี๋ยวก็กลับที่เก่าแล้ว ก็เนี่ยเดินนี้หอก็หอคำนะ
หอคำอะจำได้
นี่แอร์เอเชีย อ๋อมีส้วมด้วย